เองเข้าไปยืน
เอาพ่อมาจับร่วมได้ไหม มายืน
นี่กล่องอะไรหนุ่ม กล่องอะไรเนี่ยกล่องอะไร กล่องอะไร
ครับ
กล่องใส่อะไร
ใส่ปืนครับ
ใส่ปืน เราเป็นตำรวจเหรอทำไมถึงมีปืน
ไม่พี่ผม
ให้เข้ามา
ติดไว้บ้านเฉยครับ
ให้เข้ามา
ลืมเอาลง
อ่ะมาชี้ ชี้เร็วไปชี้
ชี้ตรงนี้ก่อนชี้ตรงนี้ก่อนนะชี้นี้ก่อน ชี้นี้ก่อน ถอดหมวกก่อน
นี่อะไรหนุ่ม อาวุธอะไรเนี่ย อาวุธอะไร
ปืนครับ
ปืนของใคร ของเราไหม ของเราไหม
ของใครล่ะ
ส่งของเคอรี่มันต้องมีปืนด้วยเหรอ ฮะ ไว้ป้องกันตัวป่ะ ปืนนะ